ไม้จะตกแล้ว ตามเก็บไม้ก่อน เอาบอมให้ไหมบอม
เอาคือไรใหญ่
โอ้เขาได้แค่ไม้มัดนี่ ร่นได้แค่ เฮ้ยไม้จะตกแล้ว โอ้ยเราตามไม่ทันแน่นอน เพราะมันหลุดเสื้อบอกหายมันหลุดเลยดิ เอารถอ่ะ ตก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 
คันเขาขอไว้ไก่มันจะว่าอันตรายเขาสิ
มันสไลด์แล้ว
แล้วเดี๋ยวมันปิวว่า
บอบอมันจะสไลด์แล้วข้างอ่ะ ตกแท้ๆมันเอ็ดลงมาแล้ว
ได้แล้วครับ ได้จะตกแล้ว อันนั้นเสียฟังอ่ะตั้งหัวรถเนี่ยเรียบร้อยเลย
เออ เอ้ยไม่สิตกแล้ว อ่ะไฟเขียวอีก
โอ้ไฟเขียวอีก
โอ้ยบอกว่าท่านมา
โอ้ ไฟแดงด้วย
แดงมา
ไฟแดงไฟแดงโอ้
โอโอเคโอเค นี่นี่
เดี๋ยว เดี๋ยวนิดเดียวครับ
ไม่ตกแล้วบอกเขาเจ้าได้บอก ไม่ตก
ไม่ที่โต๊ะครับ ไม่ ครับ
โอ้ทำหน้าตาเสียกูบ่น่าบอกเลย
ภาษาเตรียมรถได้เนี่ย
เออบ่ตื่นเต้นยังหมอจังเรียนน้ำหมอเอ้ยไม่มึงสิตกเรา เฮ็ดหน้าตาเสียไหมเขาบอกไหม ดูว่าเขาจะจอดหรือเปล่า โอ้โห
บ่ บ่เปิดกระจกตั้งหากดิ มิได้
ฮะ
ถือตอนเขาสิ
เออ แทนที่สิเปิดกระจกว่าเป็นหยังเป็นหยังกับว่าเปิดเขาบอกว่าไม่สิตกเสยตุ๋ยเลยวะ ตกอีหลีได้แม่วะ นี่แหละ คนไทยเลยเขาก็เลยไม่อยากจะบอกอะไรกัน
ด่านมันตกถึงรถเก๋งรถกระบะเขาอะนะ
เออ บอกว่าเกิด วิ่งไปนี่แล้วมันตกสไลด์ไปมอเตอร์ไซค์นี่ปึ้ง ตายได้ดิ เบิ่งแล้วว่ามันจะจอดปะ เนี่ยที่ผมต้องมาจอดเลนนี้ก็เพราะว่า บอกเขาดิที่จริงไม่อยากจะมาจอดหรอก มันต้องต่อท้ายเขา เห็นหน้าตาไหมวะเนี่ย โอ้ยปัญหาบอกเลยวะ ทำเต็มที่ครับคนไทย น้ำใจของเราเราทำทำได้เต็มที่แค่นี้แหละ ดูนะว่าเขาจะจอดไหม ก็จอดล่องมั่งแล้วเก็บเอาอีหลีแล้ว
ตกที่ดีแล้วนั่นน่ะ
ตกแล้วเนี่ย
มันไปไกลก็ได้ครับ
นั่นน่ะจะตกแล้วนะ จอดปะ
จอดนะ
ว่าจอดจังไหนแล้ว
ได้เหยียบแค่นิดเดียว
เออมิ้นเดียวมันจะตก ถ้าเราไม่จอดนี่ถ้าถ้าเราไม่บอกนี่ มันอันตรายไม่อยากได้หรอก เราไม่อยากได้ของเขาหรอกแต่มันอันตรายคนอื่น ถ้าเกิดมันตกมันก็กระเด็นหรือว่ากระเด็นกลับหลังมา ช่วยได้ช่วยกันไปครับ หาทางเข้าซ้ายก่อน รถเยอะชิบหายเลย